พร้อมค่ะ ก็ที่ชอบเปิดแมสเพราะว่ามันรู้สึกว่าเวลาวิ่งจะสบายค่ะ แล้วก็หายใจสะดวกไม่ติดขัดค่ะ เวลาทำอะไรก็รู้สึกว่าเราสามารถหายใจได้ดีขึ้นค่ะ
ก็ถอดแล้วก็รู้สึกสบายมากเลยค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้ถอดแมสเพราะว่า มันจะสบายเวลาวิ่งเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เพราะว่ามันรู้สึกดีเวลาตอนวิ่งเล่นแล้วพอหอบจะหายใจได้สะดวกขึ้นค่ะ
กลัวนิดนึงค่ะ เพราะว่าพอเวลาถอดแมสรู้สึกว่าถ้าคนอื่นถอดอยู่น่าจะติดง่ายค่ะ
ไม่ค่ะ เพราะว่ามันน่ากลัว
ก็พอสูดไปเดี๋ยวมันก็จะติดกันเรื่อยๆ แล้วก็สงสารพยาบาลค่ะ
ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดเยอะค่ะ ถ้าเกิดถอดแมสเนี่ย อาจจะทำให้ติดง่ายขึ้นค่ะ
รู้สึกน่ากลัวครับ เพราะว่า อาจจะติดโควิดง่ายครับ แล้วผมอยากมาโรงเรียนครับ
รู้สึกไม่ค่อยสบายใจครับ เพราะว่า บางคนอาจจะป่วยมาโรงเรียนครับ ก็เลยกลัวว่าจะติดโควิดกันได้ง่าย
รู้สึกกลัวครับ คนอาจจะได้ติดโควิด เด็กมาโรงเรียนไม่ได้ครับ
พยายามอยู่ที่ที่คนไม่แออัด แล้วก็เวลากินข้าว ก็ต้องไม่พูดเยอะเพราะว่าน้ำลายจะกระเด็นใส่กันค่ะ แล้วก็ต้องล้างมือทุกครั้งที่เราจับนู่นจับนี่เสร็จ หรือก่อนจะทำอะไรก็ฉีดแอลกอฮอล์ก่อนค่ะ
ต้องใส่แมสค่ะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ พอเวลาจะถอดแมสก็ต้องอยู่ที่ไม่ค่อยมีคนค่ะ แล้วก็ พอเวลาจะทำอะไรก็ต้องล้างมือก่อนค่ะ
ต้องใส่แมสตลอดเวลาค่ะ ถ้าเกิดใส่แมสตลอดเวลามันจะปลอดภัยมากขึ้นค่ะ
ล้างมือบ่อยๆครับ ใส่แมสเว้นระยะห่างด้วยครับ
ล้างมือให้บ่อยขึ้นแล้วก็เว้นระยะห่างหนึ่งเมตรครับ แล้วก็ฉีดวัคซีนครับ
อย่าไปที่คนเยอะๆ และสวมแมสบ่อยๆ ครับ แล้วก็ล้างมือฉีดวัคซีน